สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมที่ ชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นี้นะครับผมอาจารย์กิติภูมิ เจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้วันจันทร์นะครับว่าวันจันทร์นะครับ เราจะมาดูว่าตัวเลขแต่ละวันนี้มีตัวเลขหรือดวงดาวอะไรบ้าง นะครับมาชวนจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยวันที่จันทร์ที่6กรกฎาคมนี้นะครับดวงดาวดวงแรกนะครับที่โคจรเข้ามานะครับในเวลา ทั้งวันนี้นะครับก็มีดวงแรกก็คือดาว พุธนะครับ เลข4นะครับดาวคำพูดการเจรจาดาวค่าคงค่าไก่อีกดวงดาวดวงนึงตามต่อกันมาก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งสติปัญญาเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์นะครับ มาต่อกันด้วยดาวเสาร์นะครับเลข7นะครับ เทพแห่งความทุกข์ตมหรือเป็นหัวหน้ากลุ่มดาวดวงดาวแห่งบาปพระเคราะห์ตามเลข7ตัว9ฐานนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับเป็นดาวนักเลงการพนันขันต่อการนักกีฬาการเล่นหุ้นเลขนี้ เลข3นี้นำไปใช้ได้ครับประกอบตรงนี้นะครับนะครับ4ดวงดาวดวงนี้ นะครับท่านจะเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคอย่างเช่นอาทิเช่นอย่างที่จับคู่กันอย่างนี้ง่ายๆเลยครับ7 4 5 3นะครับ4 5ครับ7 3ครับ นะครับ4 3นะครับ5 7นะครับอย่างเงี้ยลองจับคู่กันดูแล้วจับ3ตัวหรือจับตรงนี้ จะเป็นตัวนี้เด่นตัวนี้แถวนี้เป็นตัวเด่นนะครับอีกแถวหลังจะเป็นตัวรองนะครับ ช่วงนี้ช่วงเช้า ตัว2ตัวหน้าเนี่ย4 5จะเป็นช่วงที่เวลาจะมาอีก2ตัวหลังจะเป็นบวกเขาเรียกพระจันทร์พระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะตามมา ถ้าแบ่งเป็นโซนคืออันนี้กลางวันอันนี้ก็ช่วงหัวค่ำหรือกลางคืนไปนะครับลองไปจับตรงนี้ดูนะครับลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับในวันจันทร์ที่6กรกฎาคมนี้นะครับ มาพิสูจน์กับผมได้กันนะครับในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นข้าวกับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับมีคณะอาจารย์หลายๆท่านและมีแอดมินหลายๆคนนะครับมีการวางตัวเลขในกลุ่มนะครับ ให้ท่านได้เลือกและท่านได้ลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะมีลิงก์ไลน์กลุ่ม เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีไลน์ส่วนตัวของผมนะครับมี2เส้นทางนะครับเส้นทางแรกก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มใต้คลิปนี้แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรของผมก็คือเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ 063-629-7451 นะครับทักส่วนตัวมาหรือจะเป็นเข้ามาในใต้คลิปนี้นะครับผม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านที่ฟังที่ชมในคลิปนี้นะครับ ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยกดแชร์และช่วย กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเรานะครับ วันนี้ผมขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภนะครับมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับผม